สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิไปสรุปฟันธงโค้งสุดท้าย7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับ สรุปฟันธง นะครับ โค้งสุดท้ายเด้อ7สำนัก7อาจารย์เพิ่นฟันธงหยังให้แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์คนละ1คู่นะครับฟันธงวิ่งคนละ1ตัวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับวันที่18เนาะ คือมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม วันที่18วันนี้ลาวพัฒนาออกเด้อ วันที่18นะครับ วันที่18ธันวา นะครับทค พี่น้องนะครับ2567พี่น้องนะครับ นี่คือ สรุปฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับ สรุปฟันธงเด้อ ฟันธงโค้งสุดท้ายรถเอาพี่น้อง ฟัน ธง โค้ง สุดท้าย ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายลาวพัฒนา7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับ7สำนักเด้อ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง นะครับให้พี่น้องพิจารณาเอาได้พี่น้องเด้อ พี่น้องมักกะจัดกะขัดผ่านรถพี่น้องนะครับบ่ว่ากัน นะครับ มักก็คือจัดขัดก็คือผ่านรถนะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดได้ ทุกอย่าง ทุกแนวเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ได้เข้าตลอดเด้อ นะครับ ไม่มีเข้าตลอดนะครับมีหลุดบ้างเข้าบ้างแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกัน นะครับให้พี่น้องพิจารณาเอามักอาจารย์ใดก็ติดตามอาจารย์ใดก็ติดตามอาจารย์นั่นแหละพี่น้องนะครับติดตามเพิ่นนะครับเข้าหลุดก็เป็นอีกเรื่องนึงนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง มาดูกันพ่อใจดี พ่อใจดีพี่น้องฟันธงเด้อ ฟันธงไปที่7พี่น้อง นะครับจับคู่75พี่น้องมักกะจัดขัดกระพานไปนะครับ ก็ตามต่อสำนักอื่นไปนะครับ ต่อมาพี่น้องต่อมาเด้อสักครู่พี่น้องสักครู่นะครับ ต่อมา เจอ้อย นะครับพี่น้อง เจอ้อยเด้อนะครับ เจอ้อยฟันธง นะครับ เจอ้อยฟันธงไปที่5เด้อสายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยนะครับถ้าต้องการก็เอาไปใส่จับคู่5 7อันนี้เพิ่นฟันตัวใดมานะพี่น้องมาเรียบเรียงให้พี่น้องเบิ่งนะครับให้มันตรงกันมันจะได้เบิ่งบ่ไล่หูไล่ตานะครับตัวใดที่มันตรงกันพอจะดีสิมาเรียงให้เบิ่งเด้อนะครับ พี่น้องมักบ่มักชุดฟันธงก็เข้าไปในชุดเต็มทั้งช่องพ่อใจดีได้เด้อนะครับปูมงคลนะครับ ชุดเต็มก็มีให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้มันเป็นแนวทางหนามาหนารุ่นซื่อๆพี่น้องเพิ่นเลยฟันให้เด้อนะครับ ถ้าไม่ชอบชุดฟันก็เข้าไปดูชุดเต็มเด้อ ปู่มงคลฟันธงไปที่ นะพี่น้องเนาะ นะครับ ฟันธงไปที่5พี่น้องอันนี้พ่อใจดีมันตรงกันแล้วเอามาเรียบเรียงให้พี่น้องเบิ่งจับคู่5 7เด้อ นะครับ ปู ต่อมาพี่น้อง ปูทอง พี่น้อง ปูทอง นะครับ ฟันธง ปู่ทองฟันธงไปที่7พี่น้องนะครับ จับคู่7 5พี่น้องนะครับ ต่อมาพี่น้องนะครับต่อมา ปู่อุดรพี่น้อง ปู่อุดรเด้อ ฟันธง ปู่อุดรฟันธงไปที่9เด้อ นะครับ จับคู่9 8พี่น้องนะครับ ต่อมา ปู่สอนพี่น้อง ปู่สอนฟันธง ปู่สอนฟันธงไปที่8เด้อ พี่น้องนะครับ จับคู่8 9พี่น้องนะครับ ปู่4 1พี่น้อง ฟันธง ปู่4 1ฟันธงไปที่9พี่น้องจับคู่9 8พี่น้องนะครับถ้ามันตรงกันพอจะดีสีเรียงกันแบบนี้พี่น้องนะครับ สีเรียบเรียงให้แบบนี้เลยนะครับผม อ่ะเสริม เติมสีเติมแต่งก่อนพี่น้องนะครับ มึกกระเบิดพี่น้องเอา มักกระจัดพี่น้องนะขัดกระพานเด้อ นะครับ แนวทางมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดรู้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันเป็นแค่สูตรเป็นแค่คำนวณให้พี่น้องพิจารณากันเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะ นะครับ นะครับ เอาพี่น้อง นะครับเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ดูด้วยกันนะครับเอาขยายจากหน่อย16 18พี่น้องเอา18เนาะ18 ธันวา 2567พี่น้องฟันธงโค้งสุดท้ายลาวพัฒนา7สำนัก7อาจารย์พ่อใจดีฟันธงสายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่7จับคู่75เจ๊อ้อยฟันธงไปที่5จับคู่57ปู่มงคลฟันธงไปที่5จับคู่57ปู่ทองฟันธงไปที่7จับคู่75ปู่อุดรฟันธงไปที่9จับคู่98ปู่สอนฟันธงไปที่8จับคู่89ปู่41ฟันธงไปที่9จับคู่98พี่น้องพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องมือแรงนี่ 2 ทุ่มครึ่งรู้ผลแน่นอนเข้าหรือหลุด7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีสู้ผู้สู้คนพี่น้อง2เด้งสู้ผู้สู้คนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม7สำนัก7อาจารย์กันหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ